สวัสดีครับ วันนี้มาดูตัว ป้องกันประตู ล้มนะครับ ฝนตกสองสามวันนะครับ ประตูนี้เป็นประตู รีโมทนะครับ ประตูรีโมทเลื่อนปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ ฝนตกสองสามวันนะครับ ตัวเซ็นเซอร์มันไม่ตัด นะครับ เพราะว่าไอ้น้ำมันจับตัวเซ็นเซอร์นะครับ ทำให้ประตูล้ม นะครับ ทำให้เกิดอันตรายกับเด็ก หรือคนแก่นะครับ คนชรา นะครับ ผมหาวิธีการป้องกันนะครับว่าประตูล้มป้องกันยังไงบ้างนะครับ ก็ทำอย่างเงี้ยนะครับ เอาเหล็กกัลวาไนซ์นะครับสองสี่เชื่อม นะครับ เชื่อมโค้งรับ กัน กันประตูล้มนะครับ เวลามันตัวเซ็นเซอร์ไม่ตัดนะครับ มันเลื่อนเลย ก็เชื่อมอย่างนี้เลยนะครับ เหล็กกัลวาไนซ์สองสี่ก็เส้นหนึ่งประมาณ สามร้อยนะครับสามร้อยก็เชื่อมเป็นรูปตัว L เงี้ยล็อกนะครับ ด้านล่างก็ใส่พุกนะครับ ใส่พุกแต้มล็อกไว้นะครับ ก็จะทำให้เวลา ตัวบานเลื่อนมันเลื่อนมาถ้าเกิดมันหลุดมันไม่ล้มทับนะครับ ไม่เกิดความเสียหาย นะครับ ก็ง่ายๆ ลงทุนไม่ถึงไม่ถึงพันนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับ นี่ก็คือลักษณะของประตูบานเลื่อนนะครับ ออโต้หรือ ลักษณะของออโต้หรือประตูเปิดธรรมดาก็ได้นะครับ กันเอาไว้ นะครับ นี่ก็จะเลื่อนมาปุ๊บนะครับ ก็หยุดตรงนี้นะครับ การล้มป้องกันอันตราย ต้นทุนไม่แพงใช้เหล็กเส้นเดียวนะครับ เหล็กเส้นเดียวสามร้อยกว่าบาท แล้วก็ ให้ช่างมาเชื่อมล็อกซะนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ช่วงหน้าฝนหน้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ กันไว้เดียวแก้นะครับ อันตราย บ้านเราประตูล้มบ่อยนะครับ ล้มทับคนแก่ ล้มทับเด็กนะครับ เสียชีวิตหลายรายแล้วนะครับ นี่ก็คือการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับ ตอนที่ประตูล้ม ก็ไม่เกิดความเสียหายมากนะครับ เพราะประตูเป็นประตูสแตนเลสนะครับ น้ำหนักไม่เยอะนะครับ ก็เลยเอามาทำ ป้องกันอันตรายไว้นะครับ กันมันล้มแล้วมัน ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ นี่การก็เป็นวิธีการป้องกัน ประตูบานเลื่อนล้ม นะครับ ลักษณะของนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มีประโยชน์